สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ และพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ ทั้งที่บางใหญ่ ที่คลองหลวง ในเช้าวันนี้นะครับ พบกับคู่มือเฝ้าเดี่ยว ซึ่งในเช้าวันนี้นะครับตรงกับ วันที่ห้า พฤศจิกายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ผม ครูศาสนาปิยะดนัยปาละมะ จะมานำพี่น้องในการที่เราจะศึกษาและเรียนรู้ร่วมกัน ในพระธรรม สองพงศ์กษัตริย์บทที่เจ็ด ข้อหนึ่งถึงเก้าในเช้าวันนี้ผมให้หัวข้อว่า พระเจ้าทรงช่วยเราได้ เมื่อเราพร้อมแล้วให้เรามารับฟังพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันครับ
สองพงศ์กษัตริย์บทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าแต่เอลีชาทูลว่าขอฟังพระวจนะของพระยาเวห์พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าพรุ่งนี้ประมาณเวลานี้แป้งอย่างดีถังหนึ่งเขาจะขายกันหนึ่งเซเคลและข้าวบาเล่สองถังหนึ่งเซเคลที่ประตูเมืองสมาเรียแล้วนายทหารคนสนิทของพระราชาตอบคนของพระเจ้าว่าถ้าแม้พระยาเวห์ทรงสร้างหน้าต่างในฟ้าสวรรค์สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้หรือแต่เอลิชาบอกว่าดูสิท่านจะเห็นกับตาของท่านเองแต่จะไม่ได้กินมีคนโรคเรื้อนสี่คนอยู่ทางประตูเมืองพวกเขาพูดกันว่าเราจะนั่งที่นี่จนตายทำไมเล่าถ้าเราพูดว่าให้เราเข้าไปในเมืองการกันดารอาหารก็อยู่ในเมืองและเราก็จะตายที่นั่นและถ้าเรานั่งอยู่ที่นี่เราก็ตายเหมือนกันฉะนั้นจงมาเถิดให้เราเข้าไปในค่ายของคนซีเรียถ้าเขาไว้ชีวิตเราเราก็รอดตายถ้าเขาฆ่าเราก็ได้แต่ตายเท่านั้นเองดังนั้นพวกเขาจึงลุกขึ้นในเวลาโพล้เพล้เพื่อจะไปยังค่ายของคนซีเรียแต่เมื่อเขามาถึงริมค่ายของคนซีเรียแล้วดูสิไม่มีใครที่นั่นสักคนเพราะพระองค์เจ้านายได้ทรงทำให้กองทัพของคนซีเรียได้ยินเสียงรถรบเสียงม้าและเสียงกองทัพใหญ่เขาจึงพูดกันว่าดูสิพระราชาแห่งอิสราเอลได้จ้างบรรดาพระราชาแห่งคนฮิตไทต์และบรรดาพระราชาแห่งอียิปต์มารบกับเราแล้วเขาจึงลุกขึ้นหนีไปในเวลาโพล้เพล้และทิ้งเต็นท์ม้าและลาของพวกเขาทิ้งค่ายไว้อย่างนั้นเองและหนีเอาตัวรอดเมื่อคนโรคเรื้อนเหล่านี้มาถึงริมค่ายเขาเข้าไปในเต็นท์หนึ่งกินและดื่มและขนเงินทองคำและเสื้อผ้าจากที่นั่นเอาไปซ่อนไว้แล้วเขาก็กลับเข้ามาอีกเต็นท์หนึ่งขนเอาข้าวของออกไปจากที่นั่นด้วยเอาไปซ่อนไว้แล้วเขาก็พูดกันว่าเราทำไม่ถูกเสียแล้ววันนี้เป็นข่าวดีถ้าเรานิ่งอยู่และคอยจนแสงอรุณขึ้นโทษจะตกอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นมาเถิดให้เราไปบอกสำนักพระราชวัง
พี่น้องครับจากพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปนะครับยังคงเป็น เรื่องราวที่ต่อเนื่องนะครับ จากบทเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานนี้ ซึ่งเราได้เห็นว่าชนชาติอิสราเอล กำลังเจอศึกรอบด้าน ทั้ง กองทัพของซีเรียที่ ล้อมกรุงสมาเรียไว้ และ แย่ยิ่งกว่านั้นคือ มีการกันดารอาหารอย่างหนักในสมาเรีย เท่ากับว่า ตอนนี้ เขากำลังเผชิญศึก รอบด้าน ทั้งรอบนอกและข้างใน ซึ่งแน่นอน สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้นอกจากพระเจ้า แน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นแท้จริงเรารู้ว่า ผู้ที่จะสามารถช่วยได้คือพระเจ้า เพราะ กษัตริย์โยรัมได้กล่าวไว้ในข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ว่า ถ้าพระยาเวห์ไม่ทรงช่วยเจ้า เราจะเอาการช่วยเหลือจากที่ไหนมาให้เจ้า พูดง่ายๆคือ ถ้า พระเจ้า ไม่ทรงช่วย ก็จะไม่มีสิ่งไหนมาช่วยชนชาติอิสราเอลได้เลยในครั้งนี้ จากพระธรรมในตอนนี้นะครับ มีบทเรียนสองบทเรียน ที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน บทเรียนแรกนะครับ จงเชื่อว่าพระเจ้าทรงช่วยเราได้ ซึ่ง อยู่ในข้อที่หนึ่ง เอลียาได้บอกว่าขอฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า พรุ่งนี้ประมาณเวลานี้แป้งอย่างดีถังหนึ่งเขาจะขายกัน หนึ่งเชเขล และข้าวบาเล่สองถังหนึ่งเชเขลที่ประตูเมืองสมาเรีย ซึ่ง กำลังบรรยายถึงว่า ความกันดารอาหารและกองทัพใหญ่นั้น จะหายไป นะครับในวันรุ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนนะครับที่หัวข้อนี้ผมบอกว่าจงเชื่อว่าพระเจ้าทรงช่วยได้เพราะ นายทหารคนสนิทของพระราชากลับตอบ คนของพระเจ้าคือตอบต่อเอลิชาว่า ถ้าแม้พระยาเวห์ทรงสร้างหน้าต่างในฟ้าสวรรค์สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้หรือ นะครับ แน่นอนครับ ชายทหารคนนี้ ไม่เชื่อว่าพระเจ้าสามารถช่วยได้โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ พี่น้องครับ บทเรียนนี้กำลังบอกเราในการที่เราเองจะต้อง เชื่อนะครับให้เราเชื่อ นะเมื่อเราเผชิญวิกฤตปัญหา อาจจะเป็นปัญหาคล้ายๆคือไม่ว่าจะเป็นปัญหา ทั้งด้านหน้า นะครับที่อยู่รอบตัวเราเราปัญหาที่อยู่ใน ในอะไรครับในครอบครัวของเรา แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับให้เรา เชื่อและวางใจ เชื่อและมั่นใจว่าพระเจ้าทรงช่วยเราได้ ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อที่สี่สิบพระเยซูได้ตรัสกับมาธานะครับ ในเรื่องราวนี้ก็พูดถึงการที่พระเยซู จะทำให้ ลาซารัสเป็นขึ้นจากความตาย พระเยซูได้ ได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า พระเยซูตรัสกับนางว่า เราบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่าถ้าเธอเชื่อก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้า และโดยความเชื่อนี้เองเป็นไงครับเราก็เห็นการที่ลาซารัสได้เป็นขึ้นมาจากความตาย พี่น้องครับ ดังนั้นในบทเรียนแรกนี้นะครับอยากให้เรานั้นที่จะ มีความเชื่อ และ จงเชื่อว่าพระเจ้าช่วยเราได้อย่างแน่นอนในทุกปัญหาครับ ต่อมานะครับ บทเรียนที่สอง พระเจ้าทรงช่วยเราได้อย่างอัศจรรย์ ซึ่งอยู่ในข้อที่หก เพราะองค์เจ้านาย ได้ทรงทำให้กองทัพของคนซีเรียได้ยินเสียงรถรบเสียงม้า และเสียง กองทัพใหญ่ เขาจึงพูดกันว่าดูสิพระราชาแห่งอิสราเอลได้จ้างบรรดาพระราชาแห่งคนฮิตไทและบรรดาพระราชาแห่งอียิปต์มารบกับเราแล้ว นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในการช่วยเหลือ ของพระเจ้าที่มาถึงเรา นะครับ แท้ที่จริงเป็นการที่พระเจ้าทรงช่วยโดยที่ ตอนนี้เองยังไม่มีใครทราบถึงการช่วยเหลือที่เกิดขึ้นในตอนค่ำคืน แต่มีคนที่รู้คือคนโรคเรื้อนสี่คน ซึ่งทั้งสี่คนนี้ รู้สึกว่า หากแม้เขาอยู่ที่นี่เขาเองก็ตาย ดังนั้น เราเองอยู่ในเมืองก็ตายเพราะกันดารอาหาร ออกไป ก็ตายเพราะเจอกับ เป็นไงครับกองทัพของซีเรียแต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขาจึงเสี่ยงตายในการที่จะเข้าไปค่ายของคนซีเรีย ดังนั้นเขาจึงเข้าไปในเวลาโพเพ นะครับแต่ท้ายสุดเมื่อเข้าไป จึงไม่พบใครสักคน นะครับ แน่นอนพี่น้องครับ สิ่งนี้คือการที่พระเจ้าทรงช่วยเราได้อย่างอัศจรรย์ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลในตอนนี้ พระเจ้าเองไม่ได้เป็นผู้ที่นำเหตุร้ายมา ในตอนสุดท้ายของเมื่อวานนะครับ ในข้อที่สามสิบสาม นะครับ กษัตริย์โยรัม ได้บอกไว้อย่างไร กษัตริย์โยรัมได้บอกว่า เหตุร้ายนี้มาจากพระยาเวห์ ข้าพเจ้าจะรอคอยพระยาเวห์อีกทำไม นะแท้ที่จริงแล้วนะสิ่งร้ายที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า แต่พระเจ้าต้องการตีสอน โดยเฉพาะ กษัตริย์โยรัม ที่เขาเองกำลัง นำชนชาติอิสราเอลให้ ห่างไกลจากการที่จะเชื่อ และวางใจในพระเจ้า ดังนั้น สิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นกองทัพที่ล้อมอยู่ การกันดารอาหารที่เกิดขึ้นอย่างหนักในเมือง สิ่งนี้แน่นอนครับ พระเจ้าทำให้เกิดขึ้น แต่พระประสงค์ของพระองค์เพื่อ สอนและให้เรากลับใจ ดังนั้นเมื่อเราเอง ยอมกลับใจนะครับ และหันมาหาพระเจ้า แน่นอนพระเจ้าจะทรงช่วย แต่เราก็เห็นนะครับ เอลีชาซึ่งเป็นคนของพระเจ้าก็ได้บอกสิ่งนี้และสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น พระเจ้าไม่ได้ทรงละเลยประชากรของพระองค์ ผมเชื่อว่าการที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือชนชาติอิสราเอลในครั้งนี้ก็เพื่อจะให้เห็นว่าพระเจ้าทรงสามารถ ทำทุกสิ่งได้ พระเจ้าเองทรงสามารถ ช่วยเรา อย่างอัศจรรย์ ท่ามกลางวิกฤตการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกันนะครับในปัจจุบัน เราเองต้องยอมรับเราเองก็กำลังเผชิญกับ วิกฤต ทั้งเรื่องอะไรครับเศรษฐกิจ ทั้งเรื่อง การแพร่ระบาด แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่าง ที่เกิดขึ้นในครอบครัวในชีวิตส่วนตัว แต่ถึงกระนั้นอยากหนุนใจเราผ่านบทเรียนทั้งสองบทเรียนในเช้าวันนี้ ที่เราเองจะรู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยเราได้แต่เราเองต้องเชื่อนะครับ เราต้องเชื่อ ว่าพระเจ้าช่วยเราได้และเมื่อเราเชื่อเช่นนั้นเป็นไงครับเราเอง จะได้เห็น การทรงช่วยเหลืออย่างอัศจรรย์ที่พระเจ้าจะทรงกระทำ ต่อชีวิตของเรานั่นเอง สุดท้ายนะครับ การตอบสนองต่อบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้ ในฐานะที่เราเป็น ผู้ที่เชื่อในพระเจ้า เราต้องมีความเชื่อและความมั่นใจในพระเจ้าของเรา เหมือนอย่างที่ในพระธรรมฮิบรูบทที่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งและข้อสองได้กล่าวไว้ว่า ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น โดยความเชื่อนี้เองคนสมัยก่อน จึงได้รับ การรับรองจากพระเจ้า นะครับ สุดท้ายนะครับอยากให้พี่น้องทุกท่าน ที่เราจะดำเนินชีวิตของเราท่ามกลาง วิกฤตการณ์ปัญหา ที่อาจจะดูเหมือนอยู่รอบตัวเรา แต่ให้เราเอง มั่นใจในพระเจ้า ให้เราเองมีความเชื่อในพระองค์ และโดยความเชื่อนี้เองครับ เราเองจะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างแน่นอน พระเจ้าทรงช่วยเราได้เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระองค์ และโดยความเชื่อนะโดยการที่เรามีความเชื่อ นะครับ เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า การช่วยเหลืออย่างอัศจรรย์จากพระเจ้า มาสู่ชีวิตของเรา ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์อย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะครับ ในการที่เราจะทำสิ่งต่างๆโดยการ วางใจในพระองค์โดยการเชื่อมั่นในพระองค์และพระเจ้าจะทรงช่วยเราอย่างแน่นอน ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำ ในเช้าวันนี้ที่ทำให้เราเห็นความจริงที่สำคัญ บ่อยครั้งชีวิตของเราเองก็ไม่ต่างจากชนชาติอิสราเอล ที่เจอวิกฤตปัญหาเหมือนศึกรอบด้าน แต่อย่าให้เราสงสัยอย่าให้เราขาดความเชื่อแต่ให้เรามั่นใจในพันธสัญญาที่เมื่อเราเชื่อและวางใจ และเมื่อเรานำสิ่งต่างๆนั้นร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าจะทรง ช่วยเหลือเราอย่างแน่นอนและการช่วยเหลือของพระองค์นั้นมาอย่างอัศจรรย์ ทันท่วงที ขอพระเจ้าทรงนำพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ ไม่ว่าพี่น้องจะกระทำสิ่งใด เริ่มต้นสิ่งใด ขอการทรงสถิตการทรงนำการอวยพร การดูแลการปกป้องอารักขาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะสถิตและทรงนำพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ให้เกิดผลสำเร็จตามน้ำพระทัยและการทรงนำของพระองค์ เราจึงอธิษฐานร่วมกันด้วยความเชื่อ ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ